เล่นกับหญิงไม่รอดต้องคู่กับชาย ล่าสุดฟิล์ม ธนภัทรประกบเล่นคู่ แจม รชตะในบทที่รักต้องห้าม ทุ่มสุดตัวเทหมดหน้าตักสำหรับพระเอกมากฝีมือ ฟิล์ม ธนภัทร กาวิละ ในการพลิกบทบาทการแสดงครั้งสำคัญในชีวิต กับละครดราม่าฟอร์มใหญ่สุดเข้มข้น คุณชายทางช่องวัน 31 ในบทชายรักชาย ประกบคู่กับหนุ่มหุ่นแซ่บฝีมือเฉียบ แจม รชตะ ห่ำพานนท์ทันทีที่ปล่อยทีเซอร์ของคู่นี้ออกมา เรียกเสียงฮือฮาได้ไม่เบา เส้นทางรักต้องห้ามครั้งนี้จะลงเอยอย่างไร ติดตามชมเร็วๆนี้ทางช่องวัน 31 บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่น่าติดตามมากๆ แต่อย่างไรก็ตาม ก่อนหน้านี้เคยมีประเด็นออกมา คือตัวละครเปิดมาได้ดี น่าสนใจมากๆ แต่แล้วกรณีดราม่าหลังจากที่ออกในรายการหนึ่ง ก็ทำให้เกิดกระแสว่านักแสดงไม่ให้เกียรติกลุ่มคน LGBTQ+ เลย ต้องมาแสดงแต่มีท่าทีไม่ชอบคนกลุ่มนี้ ความคิดเห็นส่วนใหญ่เรื่องคุณชาย นี่กำลังมาดีๆเลยนะ คนเริ่มหันมาสนใจรอดู พล็อตน่าดู แต่สรุปเจอนสดทัศนคติแย่ คือพอเริ่มเลย คุณชายสงสารคนเขียนบท พล็อตคงทำมาดีมากๆ น่าจะดราม่าตีแผ่สังคมจีนที่ลูกชายเป็นเกย์ให้สมัยนั้นเต็มที่ แต่พอดีนักแสดงเป็น homophobe จบ ขอพูดอีกมุม นักแสดงในคลิปทำให้นักแสดงวายคนอื่นดูแย่ไปด้วย ทั้งที่ปกติเขาก็ถูกมองในแง่ลบกันอยู่แล้ว นักแสดงหลายคนพยายามเรียกร้อง ทั้งที่ตัวเองรับบทนั้นมา ก็น่าจะเป็นคนที่เข้าใจความเจ็บปวดของตัวละครมากที่สุดด้วยซ้ำ แต่กลับเอาเพศสภาพของเขามา make fun คุณชายตอนแรกอยากดูมาก แต่พอมาเจออันนี้คือไม่ดีมาก stereotype ได้โง่มากๆ คิดแต่จะทดสอบความสามารถตัวเอง หลังจากนี้ต้องมารอลุ้นกันแล้วว่า ถ้าออกอากาศไปแล้วเรตติ้งและผลตอบรับจะออกมาในทิศทางไหน